หลายเมนูอยู่เนาะแสดงว่า
หลายเมนูอยู่เลย
สบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนสาวสิทาละ มื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องขึ้นป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยขึ้นหาอยู่หากินอยู่ป่าพี่ ทางบ้านเขาสาวสิทาหรือว่า บ้านเขาสาวฟองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาขึ้นมื้อนี้ก็ห้าคน ตอนนี้เฮาก็กำลังเตรียมเครื่องขึ้นรถ พ่อแม่นกำลังเอาเครื่องขึ้นรถไถพี่น้องเอ้ย ไป มื้อนี้ก็ทีมงาน ทีมงานน้อยพี่น้องเอ้ยไปก็ได้ ทีมงานเฮาก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากนี้ก็สิได้เดินทางแล้วบัดนี้ อันนี้คือ เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งเติบแล้วพี่น้องเอ้ยนะ น้ำอยู่เส้นทางก็หลายเติบ ไปมื้อนี้ก็ห้าคนพี่น้องเอ้ย สาวชิท่าแน่แล้วก็สาวฟ้องบ่แม่น ซื้อของกินไปนำทาง น้ำสางที่เฮาตักไปกินมื้อนี้ก็ประมาณนี้ละ น้ำกินพี่น้องเอ้ย นี่ได้แล้ว ไปกระตองเอา เนาะ ต้มเอา
โอ้ยนำมาจับมาทีนุ่งอาบ
เอามะม่วงไปกินส้มอยู่แต่ป่าพุ่นละพี่น้องเอ้ยทางมาเงี้ยวเนี่ยเฮา เดี๋ยวเฮาเอามะม่วงก่อน บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เป็นตะวันซ่อนแห้ง อันนี้คือหน้า เอ้ยสาวสิท่าหรือว่าหน้า พ่อแม่สาวสิท่าล่ะ เพิ่นก็พามาเอามะม่วงมาเงี้ยว แนวของกินไปกินแต่ป่าพุ่นละของกินเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย ก็ดูดกพี่น้องเอ้ย ต่ำๆทั้งนั้นเลยมะม่วงก็ได้ มะเงี้ยวนะดกดกเบิ่งเนาะ เป็นผู้ชุบๆชุบๆนั่นเอง ดกแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ เครื่องใช้ของซอยเฮากัน พอเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเฮา น้ำในเฮากับ พร้อมละเฮาก็สิได้ไปต่อได้มันนี่ก็ได้ แถวนี้มีแต่ผู้มันทั้งนั้นเลยโอ้ พอสวนนี่ก็ แถวนี้ก็มีแต่สวนยางสวนมันพี่น้องเอ้ย ฮอดห้วยโดดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานน่ะก็หิวข้าวเฮาก็จอด ลงมาหาไล่มองก่อน ไล่มองปลาซี่ว่าเฮาสิได้อยู่บ่ปลาซี่เฮาก็ได้แต่เฮาก็เห็นอยู่ได้ปลาซี่ก็ได้ ไป
เก็บหอย
ทางโมแมนกับชาวสิท่าเพิ่นจะเก็บหอยขมไปแกงพี่น้องเอ้ย
ว่ายตัวว่ามันมีเลิกได้ ชวนบาเบลคนกับบาร์มอนกับปอบมงพี่น้อย
งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ก็ได้ แต่เฮาก็มีฮอดจุดหมายเฮา เฮาพักกินข้าวก่อนหาไล่มองกินข้าวเฮาก็สิได้ไปต่ออีกละ
เอาขึ้นมาเด็ดเอาดอกจากกบ เธอแม่นเด็ด นะพี่ดอกพี่ก็มีได้ไหม
ไปที่เริ่มเม็ดชัน
ก็มีแล้วบ่
นะ เพราะว่าแถวนี้เฮาก็ยังมีคุ้นเคยเพราะว่าเฮาก็ยังมีฮู้ว่า แถวเริ่มมีป่านะ เพราะว่าฮอดห้วยโดนเฮาก็จอดหาปลาเพราะว่าหิวข้าวแล้ว ช่วงนี้ก็บ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวแห้งแล้ว ขึ้นไปหากินข้าวแล้วก็ไปต่ออีกบัดนี้ เก็บผักอีเลิศก่อนพี่น้องเอ้ย หรือว่าผักนางเลิศนั่นแหละ เบิ่งมีแต่ป่า ผักอีเลิศทั้งนั้นเลยพี่น้องเพราะ เป็นแต่สะอ่อนแห้ง ใบมีแต่ใบงามงาม โอ้ ก็มาฮอด ดาดละพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเฮาก็พักกินข้าวนี่เจก่อน เป็นกำลัง หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ ฮะไปเบิ่งนำเดียวว่าเพิ่นเฮ็ดกินแบบเด้อพี่น้องเอ้ย มีเพื่อกินเนาะ
มีแกงบักคะแล้วก็ตำหุ่งปิ้งปลา
หลายเมนูอยู่เนาะแสดงว่า
หลายเมนูอยู่เลย
ทีมงานเฮากำลังดังไฟ ช่วยจะฟ้องกันล่อมาหุ่งตำอยู่
หิวข้าวละ
เพราะว่าเฮามา
บ่ายสองแล้ว
บ้านใหม่ๆยังมีมีของกินอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากเฮากินข้าวนี่เฮาก็จะได้เดินทางต่ออีก จุดหมายปลายทางเฮาก็คือพุ่นละห้วยไฟพี่น้องเอ้ย แกงเฮาก็ค้างขึ้นละ สิได้แกงผักคะบัดนี้ หรือว่าผักเน่า ทางบ้านเบ้าละมอนเอิ้นน่ะผักคะ อันนี้คือพระเอกเฮา ปลาเดะพี่น้องเอ้ย
แดกปลาร้า
ผักคะเฮาก็เขียวงาม
ผักคะเนาะ
ผักคะผักเน่าพี่น้องบ้านคอยเอิ้นผักเน่า บ้านบาลมอนเอิ้นผักคะ
มันมีสุกพี่น้องเอ้ย มาไหมเฮาก็มีหลายอยู่ดอกของกินเฮาก็
เอาช่องก็ได้
ทางรถผู้ก็มีมาเงี้ยวแน่ สองตำมะฮง
เราลืมปิดติน
นี่หัวเจ้าแกงที่เราแกงที่ปลาเลย
บ่มันหัด เป็นตะกินดอยยันบื้อ
ดอกอีท
ดอกกระเจียวมันจะได้สี
ปกแล้ว
มันดีอ่ะ เป็นดอกสีอีทดอกนี่นะ
น่าเกิดท่าระบบให้นะ
ซิวที่เฮาไล่มาแล้วพี่น้องเอ้ย มีได้ลายไปเลย มันมีค่อยมีป่า เพราะว่ามันน้ำขาดว่าง น้ำฝนตกไหมนะ
ตรงนั้นนะดูลุ้มไปนะ
ที่เลยเลย
ดู มีก็มีอันอันนี้
โบ้งน้อยอยู่ฮะ
ของลายแตะล่ะแล้วๆซะ
ดิบละลิบดิบดิบละคือสายมาชม
ข้าวเฮาก็ได้ ตำหุ่งแล้วก็แกงผักคะแน่ ปิ้งปลาแน่ ส่วนผักกับก็มีหลายอยู่ มันข้าวน้ำเดียวเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน กินข้าวง่ายอยู่กลางดานไปละ ตำหุ่งแน่แกงผักคะนำ ไปเลยแม่น
แล้ว
ได้แห้งแล้วบ่บัดนี้
อืม
เห็นอยู่เขายัง
ของกินเฮาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่อยู่นัดสบายเป็นมันมือสามสิบ
ขนาดเนาะ ว่าเป็นเนาะ
แม่ของมือสูง ยาวแม่
อย่าละ
เดี๋ยวเขาให้ยาไปนี่
เบนกินปะคะพี่เบน กินเป็นแต่ไม่เยอะ ตัว รถตำหุ่งเบิ่งนะ ฮะหลังจากเรากินข้าวแล้วแล้วก็ เราก็มากินของหวานต่อพี่น้องเอ้ย มามี หวานเนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็ กินข้าวกับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้เดินทางต่อแล้วบัดนี้ อ่ะ เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปพุ่นละ นอนทางห้วยไฟพุ่นละประมาณอีชั่วโมงกว่าพี่น้องเอ้ย ฮอดจุดหมายปลายทางเฮาละบัดนี้ก็ได้ จากเราเดินทางมาก็ไกลเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ค่ำเติบละห้าโมงหกโมงกว่าละ เฮาก็สิได้พักนี่ก่อนนะมื้อนี้เพราะว่ารถเฮา ติดขัดหน่อยนึง ถ้าเฮาไปก็อาจจะค่ำนะเฮาก็เลยพักนี่ก่อน เฮาก็ได้ไปหาเสื้อกลับก่อนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเฮา บ่แม่นไปก็ผ้ามากระบก เจาะมากระบกไปซื้อกลับก่อนละพี่น้องเอ้ย กลับเฮาก็มีอยู่ในห้าด่าง พอได้ยามมื้อเช้าเฮาก็ได้ เออ พันนิ้วเจ้าของได้
คำแล้วพี่น้อยเฮาก็ยังไม่ได้ฮอดจุดหมายปลายทางนะ ไปเนาะทุกคนกะ
ฮะเราก็ได้เวลาไปหา เลาะหายายกลับมาละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ค่ำละ ยังหาย่างเลาะ หาบอนเสื้อกลับอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเสื้อกะประมาณได้สามสี่ลางอะลง
ไปทางได้
เอาเสื้อนี่ละลางที่สามพี่น้องเอ้ยลางนี้
ซื้อสามล้านกว่านะ ซื้อสามเลยดูนะ
ยังจังลาง
สี่
สี่ อ่ะ ตอนนี้เราก็ ซื้อกลับกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็จะได้มือหาอาบน้ำอาบในก้อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค้ำเติมละ กลับเราก็บีลายไปเลยนะสิบกว่าหลาง สิบห้าสิบหกหลางนี่ละ ส่วนชาวชิท่ากับชาวฟองเป็นมือก่อนละ เอาซื้อกับโบเบลพี่สองคนเฮา โมแม่นกับมือ เฮาก็จะได้มือหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ย ปะ เฮาก็มาฮอดที่พักที่เศร้าของเราละพี่น้องเอ้ย คืนนี้เฮาก็จำเป็นแน่นอนนี่ละ เฮาก็นอนครึ่งทางก่อนมื้อเช้าก็ หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำเฮาก็จะได้เดินทางต่อจากนี้เฮาก็จะได้ปิดคลิปไปละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ละ คลิปหน้าก็พบพ้อกับบ่าวละม่อนอีกคือเก่า จุ๊บ